ดีนะคะเพื่อนๆค่ะสวัสดียามเช้านะคะ เช้านี้เมย์ก็ เลาะพาเพื่อนๆนะคะ ไปหาชมธรรมชาติยามเช้าด้วยกันนะคะ เดี๋ยวนะคะ <laughs> กล้องกระดิกกระดักกระดิกกระดักนะ โอเคค่ะ แต่เราก็จะไปวัดกันนะคะ วันนี้เมย์จะไปไหว้พระที่วัดใกล้ๆบ้านนี่แหละนะคะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่าไม่แน่ใจฝนนะคะ แต่ว่าเช้าๆเนี่ยแดดมันจะจ้าประมาณนี้นะคะ แถวบ้านเมย์ <laughs> แต่ว่ากลางวันจะมีฝนนะคะ เดี๋ยวปรับขากล้อง ก่อนนะคะ มันกระชิกกระชักกระชิกกระชักนะคะ แถวนี้ก็มาเยอะมากๆเลยนะคะ โอ้สายนิดนึงนะคะ ไปต่อนะคะเพื่อนๆค่ะ ปั่นไปวัดกันนะคะ ไปสู่บรรยากาศวันนี้เมฆสวยนะคะ ฟ้าโปร่งโล่งเลยนะคะเพื่อนๆค่ะไม่มีเค้าฝนเลยนะคะ ช่วงเช้าจะเป็นแบบนี้ทุกวันนะคะ <laughs> แต่บ่ายเย็นฝนตกนะคะเพื่อนๆคิดว่าจะหมดฝนแล้วก็ยังนะคะยัง แต่บรรยากาศก็สดชื่นนะคะ เหมือนกับว่า มันแบบ มีแดดแต่ยังไม่ร้อนนะคะ แต่ยังไม่ร้อนเท่าไหร่ ยังพอทน <laughs> ยังพอทนเนี่ยวิตามินนะคะ ยามเช้า ก็ชมบรรยากาศสองข้างทางกันนะคะก็วัดใกล้ๆบ้านนะคะ เมย์ก็ไม่ได้ทำคลิปมาตั้งแต่ต้นนะคะ มาทำใกล้ๆถึงวัด นี่ดอกไม้สวย ร้านนี้ดอกไม้สวยมากเลยนะ ข้างใน มีดอกอะไรขาวๆด้วย ตัวบ้านจะอยู่ด้านในนะคะ ไปค่ะเพื่อนๆไปต่อ ฟังเสียงนกนะคะ เสียงนกเสียงกา ธรรมชาติยามเช้า ไม่รู้โบสถ์เปิดหรือเปล่านะคะวันนี้ แต่ใกล้จะออกพรรษาแล้ว ใกล้จะออกพรรษาแล้วนะคะ เมย์ก็ยังกำหนดไม่ได้เลยว่าจะกลับบ้านเมื่อไหร่เพราะเดี๋ยวรอลูกชายกลับจากนอกแล้วก็ วันสองวันนี้แหละแล้วก็ ต้องดูว่าช่างเขาจะมาซ่อม รางน้ำให้เมื่อไหร่เพราะว่าเดี๋ยวไม่มีคนดูเนาะ เพราะเด็กๆเราจะไปทำงานกันกลับมืดค่ำถ้าเขาจะมาซ่อมก็ต้องเมย์ต้องอยู่รอซ่อมก่อนนะคะ ตรงนี้ มีบ่อบัว มีบ่อบัวสวยๆงามๆนะคะ แต่วันนี้เราจะไปวัดกัน <laughs> นะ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 น้องหมา นี่เราจะไปเข้าวัดเข้าวา ว้าว อยากไปไหว้พระนะคะเพื่อนๆค่ะ แต่ไม่รู้โบสถ์เปิดหรือเปล่านะ เพราะว่าวัดแถวนี้ไม่ได้เป็นวัดเปิดแบบท่องเที่ยวแบบเต็มตัวเนาะ โบสถ์ไม่ค่อยเปิด แต่ว่าด้านนอกจะเปิดอยู่นะคะ อาจจะเปิดเป็นเวลาเนาะ นี่เมย์แบบอยู่ใกล้เมย์ก็มาแบบ ได้เร็ว เพราะว่าเมย์จะออกเช้าไง พระท่านต้องรอพระท่านแบบกลับจากบิณฑบาตก่อน ก็ไปบิณฑบาตค่ะแถวหมู่บ้านเมย์แหละค่ะ มันก็แบบเอารถกระบะวิ่งอ้อมเนาะ บางสายก็เอารถแบบเหมือนคล้ายๆซาเล้งอะนะคะ วิ่ง วิ่งเข้าไป เดี๋ยวไปเข้าทางประตูใหญ่แล้วกันนะคะ มีขากลับค่อยออกทางนี้นะคะ มาชมโบสถ์สีทองนะคะ มาชมโบสถ์สีทอง สวยงาม โบสถ์สีทองที่สวยมากๆเลยนะคะ แต่ว่าที่เมย์เคยไปมาก็คือวัด ปากน้ำอะไรนะ โลโจ <laughs> ใช่ไหม โลโจหรือโจโล <laughs> โลโจนะคะ วัดปากน้ำโลโจ เดี๋ยวต้องดูรถด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นทางโค้งเพื่อนๆค่ะ นี่นะคะวัดชัยสิทธิ์ก็จะมีทอดกฐินตรงกันหมดเลยนะคะเพื่อนค่ะนี่อันที่26 27นะคะเพื่อนๆค่ะสามารถร่วมบุญได้นะคะนี่วัดชัยสิทธาวาสนะคะตำบลกระแชงนะคะอำเภอสามโคกนะคะ จังหวัดปทุมธานีนะคะ อยู่ในตำบลกระแชงนะคะตรงนี้ตำบลเดียวกับบ้านเมย์ว้าว ไปค่ะเพื่อนๆ ไปต่อนะคะกระชึกกระชักกระชึกกระชัก อันนี้เป็นสีทองแต่ว่าสีทองไม่หมดทั้งนี่นะวัดโลโจอะไรเนี่ยเขาจะเป็นสีทองยันหลังคาเลยนะคะ แต่อันนี้หลังคาจะเป็นแบบกระเบื้องเก่าโบราณนะคะเพื่อนๆค่ะ แต่ว่าสวยงามเหมือนกันนะคะล้อมรอบด้วยเป็นรูปปั้นของเขาเรียกอะไรนะ พระ <laughs> สาวกใช่ไหมเรียกว่าสาวกของพระพุทธเจ้าใช่ไหมคะล้อมรอบโบสถ์นะคะ ก็สวยงามมากๆเลย
วันนี้หยุดแล้วไงน่ะ
ไม่ทราบโบสถ์เปิดหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเมย์ลอง
ไปบิณฑบาตแล้ว
จอดรถก่อน
ฮะ
ว้าวว้าวว้าวอ๋อนั่นๆๆซิ่งกลับมาแล้วนะคะหลวงพ่อไปบิณฑบาตมานะคะ <laughs> ซิ่งกลับมาเลยนะคะก็เอาเป็นรถซาเล้งนะคะเพื่อนๆค่ะ ตรงนี้จะมีลอดโบสถ์นะคะมหาอุดด้วยนะคะเดี๋ยว เมย์ต้องจอดแบบแอบหน่อยนะคะเพราะบางทีซาเล้งอาจจะมาจอดแถวแถวนี้หรือเปล่า แป๊บหนึ่งนะคะเพื่อนๆค่ะ โอ้โห นี่จะจอดรถแป๊บหนึ่งนะคะ ว้าวว้าวว้าว ขวางหรือเปล่าไม่รู้นะคะเพื่อนๆเดี๋ยว แป๊บหนึ่ง ก็นี่นะคะ พาชมนะคะพาชม ก็พาเข้าไปใน
มองอะไรอยู่ ผมไม่เห็นคนรูปหล่อยืนอยู่
จะมีรูปปั้นนะคะ ยักษ์ใช่ไหม นู่นตรงนู้นก็มีนะคะ เป็นยักษ์เป็นท้าวเวสสุวรรณใช่ไหมคะ ก็สองด้านเลยนะคะซ้ายขวานะคะ ก็สวยงามนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เดี๋ยว ชมด้านบนก่อนนะคะ ก็มีร่องรอยเหมือนอ๋อน้องเขาล้างนึกว่าฝนตกฝนตกไหมไม่ได้ตก
ล้างขี้นกครับ
ขี้นกใช่ไหม เพราะว่านกเยอะนะคะเพื่อนๆที่บ้านเมย์ก็เหมือนกันถ้าเปิดหน้าต่าง ไว้ไม่ได้เลยนกไปทำรังเนี่ยวัดแถวนี้ก็จะเป็นแบบ ยอดหงส์นะคะเพราะว่าสร้างโดยชาวมอญนะคะสมัยกรุงศรี สงครามนะคะสมัยสงครามที่กรุงศรีอยุธยานะคะก็มีชาวมอญหนีทัพมาจากพม่าเยอะนะคะกรุงหงสาก็มาตั้งรกรากอยู่แถวอำเภอสามโคกหลายร้อยหลายหมื่นคนนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ได้รับแบบแบ่งปันนะคะ พื้นที่ให้อยู่อะเนาะ แล้วก็ได้สร้างวัดที่แบบอยู่ติดๆริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาไว้เยอะเลยใส่รองเท้าขึ้นไปได้ไหมคะเนี่ย ก็ โบสถ์คงยังไม่เปิดเนาะ โบสถ์ยังไม่เปิดนะเป็นโบสถ์มหาอุดนะคะเพื่อนๆค่ะแต่ด้านนอกนี่ก็จะมีพระพุทธทันใจนะคะศรีชัยสิทธิ์นะคะให้กราบไหว้อยู่ด้านนอกนี่ได้นะคะด้านในก็จะมีองค์หลวงพ่อที่ประจำโบสถ์นะคะชื่อหลวงพ่ออะไรนะลูก ในโบสถ์น่ะ เมย์ก็จำไม่ได้นะคะเข้ามาไหว้หลายครั้งแล้วก็จำชื่อท่านไม่ได้สักทีนะคะก็สวยงามนะคะเดี๋ยวดูก่อนถ้าช่วงสายๆถ้าเปิดเมย์ก็จะเข้าไปไหว้เนาะเดี๋ยวก็พาชมบริเวณรอบๆก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ ชมความสวยงามรอบๆโบสถ์ก่อนนะคะเนี่ย เป็นรูปปั้นของ พระสาวกนะคะสาวกของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์เลยนะคะ มีชื่อหมดเลยนะคะ ก็เยอะมาก ๆ เลยรอบโบสถ์เลยค่ะ โบสถ์ก็เนี่ยจะทาตกแต่งด้วยสีทองสวยงามนะคะ รอบๆเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็นี่ก็เป็นอุโบสถมหาอุดนะคะ วัดของวัดชัยสิทธิ์นะคะทาวาสนะคะ ด้านในก็จะเป็นประธานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์อยู่นะคะ แต่ว่าเมย์จำชื่อไม่ได้นะคะ ต้องกราบขอโทษขออภัยเพื่อนๆพี่ๆน้องๆด้วยนะคะ ก็โอเคนะคะเพื่อนๆค่ะ ขอพามาชมโบสถ์สีทองสวยๆงามๆกันนะคะ เช้าวันนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเมย์ก็จะเข้าไปกราบหลวงพ่อในโบสถ์อีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ก็ต้องขอจบคลิปลงคลิปนะคะ พามาชมวัดโบสถ์สวยงามนะคะ โบสถ์สีทองสวยงามที่วัดชัยสิทธาวาสไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะกราบขอบพระคุณล่วงหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ Thank you so much, my friend, for you support my May channel all the time and for you watching keep video my May channel. Thank you. Bye bye.